ต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดียังไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยแต่คิดถึงกันมาแค่ไหนแต่ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ได้เผยมันไปทุกความรู้สึกดีๆ
ใช่มาถ่าย MV คารามาถ่าย
ไม่ได้มาร้องคาราโอเกะครับ
MV คาราโอเกะ
ใช่ครับมาถ่ายมิวสิกวิดีโอซึ่งเป็นคาราโอเกะครับในอัลบั้ม Act Track 3 ครับกับเพลงความรู้สึกดีๆที่ไม่อาจบอกใคร
ได้ร้องเพลงแล้ว
ได้ร้องเพลงแล้วจริงๆแต่เพลงเสียงฟลุกเดอะสตาร์แซวอยู่ข้างหลัง
ได้ร้องเพลงแล้วอ่ะ
ครับก็ตอนแรกๆเลยตอนที่ได้ร้องเพลงนี้นะครับพี่บอยบอกว่าเดี๋ยวมีให้โหลดนะแต่ไม่อยู่ในอัลบั้มอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากเลยครับตอนนี้ก็คือได้รวมอยู่ในอัลบั้ม
เออ อืมอืม อืม
Act Track 3 ครับแถมมีคาราโอเกะด้วยอ่ะแล้วก็ต้องมาร้องวันนี้ก็มาร้องถ่ายซิงค์เขาก็จะเอาภาพในละครมาใช้อะไรเงี้ยครับ
อืมรู้หรือยังคะว่าเป็นละครอะไร
อะไรนะครับ
รู้แล้วยังเขาประกอบละครอะไรเรื่องอะไร
อ๋อจากละครพรุ่งนี้ก็รักเธอไงครับ
อ
ใช่ครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นเพลงที่เคยใช้ในละครพรุ่งนี้ก็รักเธอซึ่งมี2เวอร์ชันจะมีเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันของฟลุกร้องอะครับซึ่ง
ืม อืม
บทก้องบดินทร์จะแบบอ่อนหวานนุ่มนิ่มอะไรเงี้ยเพลงก็จะแนวแนวหวานหวานหน่อยแต่ว่าพีรวิทย์เขาก็จะแบบ
อืม
เข้มๆอะไรเงี้ยเพลงมันก็จะออกแบบอีก feel หนึ่งครับก็คือเป็นสองเพลงที่เหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน
ครั้งแรกที่
ครับแต่ว่าเพลงฟลุกมันยากมากอะครับก็กลัวว่าจะทำออกมาไม่ดีแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ก็ช่วยได้เยอะครับก็ออกมาอย่างที่ทุกคนได้ยินกัน
เออ ไม่เอา อืม sample นิดนึงดีอยากได้ยินไม่ยังไม่เคยได้ยินเสียงพี่โอเลยนะอ่ะนิดนึงนิดนึง
นิดนึงนะครับปกติต้องเสียตังค์นะ
อ่ะ เออ
โอเค หนึ่งสองสาม เขินนะปุ๊กมันยืนหัวเราะอยู่วะ
ไอ้ฟุกไม่อยู่ไอ้ฟุกไม่อยู่
หัวเราะไปวะ
ไอ้ฟุกไม่อยู่
โยร้องเพลงเพอ โคตรอ่ะ
หนึ่งสองสาม ทำไม
เดี๋ยวก่อน
ปุ๊ก
เดี๋ยวจัดการมันให้เดี๋ยวจัดการมันให้เดี๋ยวจัดการมันให้
ปุ๊กออกไปเลย โอเคครับทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้ไม่ได้ขอเขิน
อะไรพี่แหม่ม
สงสารโอ้
ทำไมอ่ะ
เลยเสีย self ไปเลยไม่กล้าร้องเลยพอฟุกไปแซวอยู่งี้
อุ้ย ไม่ได้ฟุกแซวใครนี่ไม่ได้เลยนะเสีย self ก็ไม่ตามๆกันโอ
เออ นะคะคนเขายิ่งแบบไม่ได้มาทางสายนี้อยู่แหมพี่ฟุกนี่ก็นะ
้ แต่จะว่าไปคุณโอนี่มีแอบเราแอบเมากันเมื่อกี้มีอะไรที่ทำไม่ได้บ้างไหมในวงการบันเทิงเนี่ย
นั่นน่ะสินะ
ไม่มีนะ
ดูเหมือนก็จะทำมาหมดทุกอย่างแล้วเหมือนกันนะ
ครบแล้วล่ะเต้นก็เต้นได้โอ้โหละครร้องเพลงแล้วหมดแล้วนี่
เออ อืม เออเออเออ
โอเคโอเคนะเราให้เป็นเรียกว่าซูเปอร์แมนเลยล่ะ
ใช่ใช่แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับผลงานเพลงของคุณโออนุชิตนี้นะคะก็จะอยู่ในอัลบั้ม
ค่ะ
Act Track 3 นะคะคุณผู้ชมวางแผงแล้วนะคะไปซื้อหากันได้คุณผู้ชม
ใช่แล้วจ้าอ่ะมา